วันนี้มาติดตามนะครับผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ที่นะครับซอยขุนโหนดบ้านท่าไม้เหลี่ยมครับตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาลงมือปลูกทุเรียนพันหมอนทองนะครับด้วยมือของเขาเองเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน ปัจจุบันนี้ทุเรียนอายุสามสิบปีก็ว่าได้นะครับสองร้อยห้าสิบต้น นี่คือฝีมือของการที่ลงแรงลงใจมาตลอดระยะเวลาแต่เขาก็มีปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยนะครับปรากฏว่าไปดู YouTube ไปดูคลิปสวนจากที่จันทบุรีเอ้า มาสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในการทำใบนะครับทำดอกจนถึงขั้นทำผลปรากฏว่า ปีก่อนๆนั้นครับได้มาสามสิบตันโอ้โห ปีนี้เจ้าของสวนคาดการว่าห้าสิบตันอย่างน้อยๆเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สาม
ตอนแรกเลยนะคะ ก็มีคุณลุงข้างบ้านนะคะ สวนไม่สวย หมายความว่ามีปัญหาเรื่องใบค่ะ แล้วก็เลยแนะนำให้คุณลุงลองใช้ คุณลุงใช้แล้วก็ดีขึ้นก็เลยได้ติดต่อนะคะ เพื่อนของพี่อูอีกทีนึงค่ะ ว่าของพี่อูก็ก็สวยอยู่แล้ว แต่อยากให้ได้ใช้หรือทดลองใช้ตัวนี้ค่ะ เลยมาติดต่อกับพี่อูนะคะ
อ๋อครับถือว่าเป็นเกษตรกรหัวไวไหมครับที่เราเริ่มต้นปลูกก่อนอันนี้ถือว่าเป็นเริ่มต้นปลูกก่อนที่เป็นจำนวนมากอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ในละแวกนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นที่เราเริ่มปลูกนะเราปลูกคนเดียวเลย วางแผนการปลูกจัดการคนเดียวเลย
ครับผม
แล้วก็ใช้ วัสดุที่มาเกี่ยวข้องคือการบำรุงต้นเนี่ยเราใช้อะไรครับดูแลรักษามาเป็นระยะเวลาเกือบสามสิบปีครับ
ผมใช้ยาทั่วไปครับ
ที่เขามีในท้องตลาด
ครับใช่
แล้ว ก่อนหน้านั้นนะครับ ทำอย่างไรเราถึงมันมีปัญหาอะไรถึงเราต้องไปนั่งศึกษาอะไร เห็นว่าพี่อูเองดูจาก YouTube มันเป็นยังไงเล่าผมฟังนิดเถอะครับ
มัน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 เจ้าของสวนทุเรียนทุกคนก็คือเริ่มแรกก็ต้องใช้ยาทั่วไปก่อนเพราะไม่ได้มีตัวไหนดีหรือไม่ดี
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยว่าตัวไหนดีแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
จนได้เห็นผลแล้วก็เปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ก็ก็มาเจอคู่หูตัวนี้ครับดูแล้วมีมีมีรู้สึกได้เจอการเปลี่ยนแปลง
ไปไปดูจาก
YouTube ครับ
YouTube
ครับ
ก็แปลว่าเปิดทุกอย่างเลยผ่านผ่านหน้าเราถ้าเกี่ยวกับทุเรียนดู YouTube หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นดู YouTube แล้วไปเจอสวนของใครครับของใครยังไง
อื
เราถึงเอาใจเราอยากมาทดลองใช้
ม คือผมจำชื่อไม่ได้แต่อยู่จันทบุรีครับ
อ๋อก็หมายว่ามีคลิปหนึ่ง
ใช่ครับ
ดังนั้นก็คลิปก็เป็นประโยชน์ว่าเมื่อเราเข้าไปศึกษาแล้วเราก็เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
อือหือ
แล้วก็เลยทดลองใช้ถูกไหมครับ
ครับครับ
พอทดลองใช้แล้วตอนที่นำทดลองใช้นะนะครับ มันเป็นอย่างไรตอนนั้นสวนสภาพสวนของเราเนี่ยมันกำลังเก็บผลผลิตไปเริ่มใช้เมื่อเดือนอะไรครับ
สิงหาครับ
สิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหกครับผม
ใช่ไหมครับก็ระยะเวลานี้ก็เกือบปี
ประมาณหนึ่งปี
เกือบปีนะครับแล้วก็มีอะไรที่เริ่มใช้นะครับเราใช้คู่หูอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
คู่หูสจัดแล้วเราพอเราเริ่มใช้ครั้งแรกนะนะครับเรามีวิธีการฉีดพ่นอย่างไร ในทุเรียนของเรา
ฉีดใบฉีดทรงพุ่มฉีดทั่วต้นนะครับ
ทั่วต้นในอัตราส่วน หนึ่งชุด
หนึ่งชุดต่อน้ำหนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตรปกติทั่วไปกี่วันครั้งครับ
ปกติทั่วไปสิบวันครั้งครับ
สิบวันครั้งตอนนั้นเราเอาเข้ามาเพื่อจะทำใบถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นอะไรในหลังจากกี่วันเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงและเกิดความรู้สึกว่าเอ้ยไอตัวนี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังต้องการช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
คือยอดมันมาแล้วก็ใบเขียวขึ้น
ครับ
นั่นคือที่เห็นแรกๆเลย
ครับ
ก็เท่านั้นที่เห็นแรกๆก็เลยลองลองลองใช้มาเรื่อยๆอืม
ฮะ พอเห็นยอดเห็นใบ
ครับ
ใบมันยังไงครับที่เราเห็นรูปมัน
ใบมันโตขึ้นหนาขึ้น
ฮะ
แล้วก็เลยเปลี่ยนแปลงก็ใช้มาเรื่อยลองลองใช้มาเรื่อยจนจนจนมาเจอได้รับผลเนี่ยครับ
โอ้ เราพัดผ่านอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พอใบดี ดอก
ตัวก็มาดี
ดอกดีกิ่งก้านสาขา
ก็ ก็ดีครับปกติ
ดอกปกติดูแข็งแรงเพิ่น
อ่าฮะ
ไหมครับ
ครับ